สบายดีเนาะทุกคนสบายดีตอนแลงๆเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็สิมาพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเนาะ มื้อนี้น้องตุ๊กก็สิมาอ่าเฮ็ดย้ำผักนอกเนาะแต่ว่า อันน้องตุ๊กเอาคลิปอันไปจกขี้ยางช่วยพ่อลงก่อนเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กบ่ทันมีเวลาสิเฮ็ดอัน ย้ำผักนอก ที่แรกน้องตุ๊กว่าน้องตุ๊กสิเฮ็ดมื้อเช้าเนาะแต่ว่าเวียกคาเวียกเนาะได้ไปจกยางช่วยพ่อก็เลยบ่ทันเนาะแล้วมื้อนี้น้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ดเนาะน้องตุ๊กเก็บมะเขือมาน้องตุ๊กสิมาซอยมะเขือก่อนเนาะนี่เราจะมาซอยมะเขือ วิธีซอยใดๆทุกคนต้องไปเบิ่งเนาะวิธีเฮ็ดย้ำผักนอกเป็นแนวใดทุกคนต้องไปเบิ่งเนาะ อ่า มีมี เอฟ ซี เนาะมีคนมาคอมเมนต์หลายคนเนาะว่า อันผักที่บ้านน้องตุ๊กเอิ้นผักนอกนี่เนาะ อยู่ประเทศไทยนี้เอิ้นว่าผักอัน บวบกเออบวบกแม่นละแม่นละ แม่นละน้องตุ๊กเว้าถูกแล้วบ่เว้าถูกบ่ผิดวะบวบกนี่แหละเออต้องแม่นแน่ใจว่าต้องแม่น <laughs> ตอบเว้าเองตอบเองบาสัสๆเลยแล้วเนี่ย อันนี้น้องตุ๊กกะ สิมาเฮ็ดย้ำผักนอกเนาะที่น้องตุ๊กเคยบอกทุกคนไว้ว่าน้องตุ๊กสิมาเฮ็ดย้ำผักนอกเนาะน้องกุ๊กกิ๊กหั่นอันบ่ทันได้เฮ็ดเนาะเพราะว่าแม่บ่อยู่เรือนเนาะแม่ก็แม่ก็ไปอันอันยามอัน ยามพ่อลุงอยู่อันแถวๆเวียงพู้นแหละเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าพ่อลุงเพิ่นบ่สบายเนาะแม่แม่จันก็ไปเนาะแล้วก็แม่ของกุ๊กกิ๊กก็ไป อันที่แรกน้องตุ๊กก็อยากไปเนาะแต่ว่าบ่มีผู้เฮ็ดเวียกเรือนช่วยพ่อแม่แล้วก็บ่มีผู้เฮ็ดเวียกเรือนให้แม่จันอีก อืม นี่เราจะมาซ้อมกันเลยเนาะ ใบบัวบกเอ้ยนะคะไปเบิ่งตุ๊กซ้อมกันเลยเนาะนี่เนาะทุกคนวันนี้น้องตุ๊กก็สิมาอันซ้อมมะเขือเนาะมะเขือที่น้องตุ๊กไปเก็บมาเนาะ อันน้องตุ๊กซ้อมมะเขือแล้วน้องตุ๊กก็สิล้างล้างผักนอกเนาะล้างผักนอกแล้วแล้วก็ เราจะเฮ็ดแบบใดทุกคนต้องเบิ่งเนาะต้องติดตามเบิ่ง ซ้อมมะเขือก่อน เอาหัวมันออกเนาะทุกคน แล้วก็ผ่าไปแบบนี้ ผ่าแบบนี้ ผ่าครึ่งเลยเนาะ แล้วก็ซอยตอนออกมาแบบบางๆอ่อนๆแบบนี้เนาะ ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะว่าแม่จันมื้อใดสิมา น้องตุ๊กก็เลยต้องได้ไปเฮ็ดเวียกให้เพิ่นท่าเนาะ อีกอีกโดนเนาะทุกคนเนาะเอ้ยอู้จึงสิมา ก็น้องตุ๊กก็คิดว่าน่าจะอีกโดนเนาะแต่เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดแท้สิได้มา คิดฮอดเอ้ยอู้เว้ยอยากให้อู้มาบ้าน แต่ว่าไอ้อู้เราก็แบบเออเฮ็ด YouTube เป็นอาชีพเป็นอีกอาชีพหนึ่งเลยเนาะ แม่น้องตุ๊กเนาะแม่น้องตุ๊กจะเป็นคนเฮ็ด ส่วนเราเป็นคนกินเย้ย ทุกคนเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ มื้ออื่นน้องตุ๊กก็ได้ไปโรงเรียนละ ไปโรงเรียนแล้ว และถ้าน้องตุ๊กไปโรงเรียนแล้วน้องตุ๊กก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะมีแต่ตอนอัน ตอนแรกเนาะตอนแรกที่แม่ว่าเลิกมาจากโรงเรียนมาหรือว่าตอนเช้าๆเนาะเออก็มีเวลาอยู่ แต่ว่าตอนเช้าก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะว่าเฮ็ดเวียกหลาย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <coughs> เฮ็ดเวียกนี่ตื่นมาปุ๊บเนาะตื่นประมาณห้าโมงห้าโมงปลายเลยเนาะห้าโมงคือว่าตีห้าเลยเนาะภาษาไทย ตื่นมากะนึ่งข้าวล้างถ้วยกวาดเฮือนเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วกะซักเครื่องนุ่ง เอาผักนอกมาอะไร <laughs> อีแม่
เอาเอากูล่างบ่เอาจุดดี
อันเด้อ เออบอกมาก็บอกเอามา แปลเองก็ได้ หาปลาไว้หาชิล้างเอง โอ้ล้างดอก บุซอยอ่ะ
ซอยอันเดียว
จะบุซอยเอ็รุ่นมุ่นวะ
ซอยอย่างล่างที่จาน
ยุงกัดหลัง กัดตูดเสือ <laughs> ไม่ได้กัดตูดนะคะ คันหลังเกาเกาที่หลัง ซอยนี่ก้อนเบาะ ซอยมะเขือก้อนเบาะนี่นะทุกคนซอยแล้วแล้วเนาะสิมาล้าง มาล้างกันเลยเจ้า หลายเติบ โอ้เฮียงอันนี้ก็โคตรหนักเลย นี่เราจะมาล้างมะเขือ เราจะล้างให้มันออกทุกคนล้างบ่ให้มันมีแก้นมะเขืออยู่ในในนี้เนาะ ล้างเป็นแบบนี้ บ่ให้มันมีแก้น จะเอาแก้นออกให้หมด ว่ามันเวลาเรากินมันอาจจะขืนคอหรือว่าขมได้เนาะ ผักนอกนี่มีวิตามินเลยทุกคน แบบดีอย่างบุดีดีดีกระเพาะแบบนี้แหละดีคนที่เป็นโรคแบบกระเพาะ ล้างหลายๆน้ำเนาะทุกคนเนาะเพื่อให้มันสะอาดแล้วก็บ่ให้มันมีแก้น ค่ำมาทุกคนเริ่มมืดเข้ามืดเข้าละ เมื่อคืนนี้วะ เมื่อคืนนี้โคบไปสมบ่ บ่ฮู้ว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้ใส่โคมนะ จะขี้อยากแจงละ ล้างสามน้ำทุกคนสามน้ำสามน้ำ เพื่อบ่ให้มีแก้แล้วก็เพื่อความสะอาด ฮ่าฮ่าว้าวโพด วันนี้ก็สิมาล้างข้างนอกเนาะมืดแล้วทุกคนต้องได้ไต้ไฟ
ล้างดีล้าง
คอจะล้างดีๆค่ะ ถ้าทุกคนถามว่าถ้าว่ามีคนถามน้องตุ๊กว่าน้องตุ๊กแต่งกินทุกมือบ่บ่เลยแล้วน้องตุ๊กขอตอบเลยว่าบ่เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างน้องตุ๊กก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะบางสิ่งบางอย่างน้องตุ๊กก็เฮ็ดเป็นถ้าว่าเฮ็ดเป็นน้องตุ๊กก็แต่งกินเนาะเฮ็ดเป็นน้องตุ๊กก็แต่งกินแต่ว่าบางบางสิ่งบางอย่างที่เฮ็ดบ่เป็นแม่น้องตุ๊กก็แต่งแต่งกินหั้นนะ ข้างนอกที่เราไปเก็บมา งามมากทุกคน เก็บเมื่อวาน ผม ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ฮะ บ่แล้วมันได้ซอย โอ้เอามาซอยพี่แรก เออ ยุงกัด คัน มาก มาจากน้ำเนี่ย
เออกระล่างกะว่ามันสะอาดอะไรเอาตัดออกสองสามอันนี้แล้วซอยลงซอยบางๆลงไปหู้ที่
ต้องล้างค่ะ เออ
ซอยเส้นหัน
แม่ยุงเอเอแบบเบิกบักเกอร์เด้อเด้อ ล้างเสามน้ำทุกคน น้ำก็หมดแล้ว เอ๊ะ น้ำสุดท้ายแล้วเด้อ ต้องล้างให้มันสะอาดทุกคนเพราะว่ามันอยู่ในอันมันอยู่แบบ ห้ามติดกับดินแล้วเราก็ห้ามมันออกแต่ว่ามันยังมีขี้ดินติดอยู่หรือว่ามีใบหญ้าอย่างติดอยู่ต้องล้างให้มันสะอาด น้องตุ๊กซ้อมมาแล้วทุกคนเนาะซ้อมเบิ่งว่ามันมีหญ้าบ่เดี๋ยวเราจะค่อยเอามาล้าง แล้วแล้วแล้วเนาะ แล้วไปสองอย่างละ ยังอีกอย่างหนึ่ง นี่คือซอยหมักปี วิธีเอ็ดง่ายๆนะทุกคน โอ้ อืม เนี่ยบอกเขาออก สอง สาม แม่เอาออกทราบอันพอวะ อ้าวแม่ไปอยู่ละ มันคือว่าคือยังซิแก้อยู่ไว้ทุกคนออกอีกบ่ น้องตุ๊กซอยเป็นครั้งแรกนี่ ออกซะ เดี๋ยวสิซอยเลยบัดนี้ เดี๋ยวให้ดูการซอย มันไม่เห็น ขอพี่ขา ยาทุบขาดีกัน ซอยปิดอยู่วะ เมียมาเมียมาเมียบอกว่าให้เอาออกสองสามอัน น้องตุ๊กเอาออกต้องว่า ห้าอัน มานี่กา แม่ตุ๊กเป็นคนเอ็ดเนาะซอยใส่กระตำมักเพชรกับ หัวอันเดี๋ยวมักเพชรกันนะวะขิงเนาะใส่น้ำกันให้มันมุนแบบนี้ แล้วก็ซอยใส่ ซอยมันเป็นมุนๆแบบนี้เนาะ เสียงเพลงเพิ่นแม่คนไทยเอิ้นนั่นเด้อโบบก ใบโบบก ตึก แม่คนเสีย เต็มซ้ำเลยว่าเสียลายแถมของนอกนี่
อืมพอละ
พอแล้วปะ
อืมใส่หม้อหุงข้าวเอามันน้อย
ตามองเขาบอก
อืมเอาเอา โอ้ยตายกูแหละเนาะอืม ลูกกูลูก
มันจะได้เดี๋ยวมันจะได้ให้ เออ
อ้าวมันจะได้กลิ่นปิ้งปลา
จำมาเพชรใส่เนาะ
แด้
ปลาแดกใส่เลยปลาแดกที่ต้มสุกแล้วเนาะ ใส่ตามที่ต้องการ ก็แซ่บหลาย ใส่แป้งนัวลงไป จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวที่เอามาคั่วแล้วก็ตำมุนๆเนาะ
ทุกอย่างซอกทุกอย่างซาว
ทุกอย่างอยู่ใส่ นี่อยู่มือมองซ้อมซ้อมบ่วงอันนี้ที่มาสาวเนาะ สาวมันเข้ากัน น่าเว้ย เรียนอาบน้ำดิ ปิ้งงฟังงฟัง น้ำลายเขาแตกกันเลยเขาได้กิน แต่ก็ ค่ะรู้จุจะจุจะ
ไอ้น่ะ ไอ้น่ะมา มามา
เนี่ยเล่นลงมามุนๆเลย อืมเจอให้แล้ว
บุญโย
เดี๋ยวลองดูที่ซิมเบิ่งเนาะซิมเบิ่ง
มา
ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะชิมเอาเลยเนาะ
เออ โอ้ย อุ้มก็ลุกขึ้นก็
นี่ คำใหญ่ๆถึงอร่อย อืม
อุ๊ย
อืม
อุ๊ย โอ้ย
เอออืมอร่อยมาก
โอ้ย
แซ่บแบบ แซ่บเลย
ตึงตึงเอาตึงตึง
พริกฮะ
ได้ป่ะ
น้ำตาลไหล อืมแซ่บละ
ง
ออกอีกออกอีกได้
เชฟเบ้
าย
ละ เอ็ดนะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยงูงูงูกินนมกินนม
อืมฮะ ทุกคนน้องตุ๊กซิมแล้วคือว่าแซ่บเนาะอ่ะน้องตุ๊กกระแบงให้น้องกุ๊กกิ๊ก
บ่ทาว่าคือว่าแซ่บ
คือว่าแซ่บแซ่บสุดๆเลยทุกคนอ่ะน้องตุ๊กกระแบงให้น้องกุ๊กกิ๊กเนาะนี่น้องกุ๊กกิ๊กแบ่งให้น้องกุ๊กกิ๊กไปกินเนาะเพราะว่า เอ็นไลน์เลยเนาะ แล้วก็ได้ไปเก็บนำกันแน่เนาะแล้วก็แบ่งให้น้องกุ๊กกิ๊กซิม กิ๊กกิ๊กซิมแซ่บบ่
แซ่บ
ยอมจะนี่กินแบบจะเลิก
แซ่บแซ่บดีๆแซ่บแท้ดิ
แซ่บนี่
เออแซ่บ <laughs> แม่น้องตุ๊กเป็นคนทับเนาะต้องแซ่บเนี่ยเปิ้ม อยากกินอีกเว้ย
ยำ
เออแม่นละย้ำผักนอกเนาะ นี่คือว่ายำผักนอกเนาะ
แซ่บอร่อยชื่นใจ
วันนี้น้องตุ๊กก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนคลิกฝากให้หน่อยดู
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นางตึกกับ
มีเมื่อละเดี๋ยวน้องตุ๊กมาใหม่เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเนาะให้คลิปต่อไปเนาะว่าคลิปหน้าน้องตุ๊กเสียวยังลงเนาะฝากทุกคนติดตามกันให้ได้เด้ออย่าห้ามพลาด วันนี้น้องตุ๊กเอาคลิป
ไหนอันเบาแล้วเลย
น้องตุ๊กเอ็ดอาหารมาฝากให้ทุกคนเบิ่งเนาะเดี๋ยวไปคลิปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย
ข้าว